อากาศสมัยก่อนตอนกลางวันเป็นยังไงบ้างคะ
สมัยก่อน มีร้อน ร้อนอบอ้าว กลางคืนก็เย็นสบาย ลมพัด และปัจจุบันนี้มันมีร้อนมีเย็น กลางคืนก็มีลมพัด ก็เหมือนก่อน ปัจจุบัน ฝนตก มีลม อากาศดี
มันต่างจากแต่ก่อนมากไหมคะ
ไม่แตกต่างกันมากเท่าไหร่
คุณคิดว่าสภาพอากาศในปัจจุบันและอดีตแตกต่างกันอย่างไรบ้างคะ
สภาพอากาศ ในอดีตนะคะ เท่าที่จำความได้นะคะ ก็สมัยก่อนเนี่ย เราไปอยู่ภาคกลางนะคะ เราก็จะรู้ว่ามันมี3ฤดูนะคะ เป็นฤดูร้อนฤดูฝนแล้วก็ฤดูหนาวนะคะ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ย ฤดูก็มันจะมีความแตกต่างชัดเจนนะคะ ก็คือฤดูร้อนก็ช่วงเดือนประมาณมีนาเมษาพฤษภามันก็จะมีอากาศร้อนนะคะ ก็ ฤดูหนาวก็จะเป็นช่วงปลายเดือนธันวานะคะ มันก็จะหนาวแบบค่อนข้างระยะเวลานานนะคะ ก็เป็นเดือนนะคะ ส่วนฤดูฝนเนี่ยก็จะเป็นฤดูที่มีความชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็ฝนตกถูกต้องตามฤดูกาล ก็สามารถนำพวกน้ำฝนอะไรเงี้ยค่ะ ให้เกษตรกรเนี่ยเขามาใช้ในการ เหมือนกับว่าน้ำฝนเนี่ยมันก็ชุ่มฉ่ำนะคะทำให้เกษตรกรเนี่ย เขาใช้ในการปลูกพืชนะคะ แต่ว่า ไม่ถึงขนาดกับตกถึงน้ำท่วมนะคะ แต่พอมาสมัยปัจจุบันหรือว่าที่ผ่านมาไม่กี่ปีเนี่ย จะเห็นได้ว่าฤดูกาลเนี่ยมัน แตกต่างแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ อย่างเช่นฤดูฝนเนี่ย บางครั้งก็ตกไม่ถูกต้องตามฤดูกาลแล้วก็เป็นลักษณะเหมือนแบบฝนที่ตกแล้วก็ ทำให้เกิดน้ำท่วมอะค่ะ ซึ่งก็สร้างความเสียหายความเดือดร้อนให้กับประชาชนนะคะ ส่วนฤดูหนาวเนี่ยก็จะเป็นฤดูที่ อากาศหนาวแต่ว่าสั้นลงอะค่ะ เป็นลักษณะแค่เป็นวันหรือแค่เป็นอาทิตย์ ซึ่ง ลักษณะฤดูกาลที่มันเปลี่ยนแปลงแบบนี้ค่ะ มันก็น่าจะ เกิดมาจากการที่ เราอะค่ะหมายถึงว่า ผู้คนนะคะอาจจะแบบว่า ใช้เขาเรียกว่าอะไรคะพวกสารเคมีหรือว่ามันมีมลพิษทางอากาศเพิ่มมากขึ้น หรือว่า จะเป็นลักษณะของ การตัดไม้ทำลายป่านะคะ มันก็ทำให้เกิดแบบ สิ่งที่มัน ไม่ควรจะเป็นไปตามฤดูกาลนะคะ ซึ่งบางครั้งมันก็ส่งผลกระทบต่อประชาชนนะคะ สร้างความเดือดร้อนแล้วก็สร้างความเสียหายค่ะ
ค่ะ ก็ชื่อ ชลการเบญจวงศ์นะคะ อายุ 45 ปี อาชีพรับราชการครู
อาจารย์ผมมีคำถามครับ ก็คือข้อแรกเมื่อประมาณ 10 ถึง 20 ปีที่แล้ว สภาพอากาศ ไปในพื้นที่ของคุณครูเป็นอย่างไร แตกต่างจากตอนนี้อย่างไรบ้างครับ
สภาพแวดล้อมแถวบ้านเหรอ
ใช่ครับ
ถ้าเป็นแถวบ้านก็ ไม่ได้แดดจัด ไม่ร้อนมาก ถ้ามาเทียบกับในปัจจุบันนะ ถ้าในปัจจุบันนี่คือบอกเลยว่าแดดแรงมาก แล้วพอจะออกไปไหนทีก็คือแบบ ร้อนอะร้อนมากเลย
ครับ แล้วข้อสองนะครับ คุณครูคิดว่าสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นหรือแย่ลงครับ
แย่ลงสิ แย่ลงจากสภาพเมื่อก่อนเลย
อ๋อครับ ส่วนข้อท้ายนะครับก็คือในอดีตคุณครูรับมือกับสภาพอากาศอย่างไร และปัจจุบันมีวิธีปรับตัวหรือรับมือที่ยังไงบ้างครับ
ถ้าเป็นในอดีตนะ ก็ถ้าเราออกจากบ้านนะสำหรับครูนะ ถ้าแย่ที่สุดเลยคือเรื่องสภาพอากาศร้อน ถ้าจะออกจากบ้านเนี่ยก็คือเราก็ต้องเตรียมพร้อมอยู่แล้วเนาะในเรื่องของหมวกของเสื้อกัน เสื้อแขนยาวเนาะขายาวอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยก็คือเราก็ไม่ถึงขั้นเหมือนปัจจุบัน ถ้าปัจจุบันเนี้ยคือสภาพอากาศแย่มาก คือร้อนแสบผิวอ่ะคือ เดี๋ยวนี้ก็คือต้องครีมกันแดดแล้วแหละพึ่งครีมกันแดดนอกจากเสื้อแขนยาวขายาวแล้วก็ต้องหมวกอะไรเงี้ยเนาะใช่แล้วบางครั้งอ่ะ การแสงอะแสงของแดดอะมันทำให้สายตาเราอะมันแย่ลงไงเราก็ต้องใช้วิธีการป้องกันโดยการสวมแว่นกันแดดเพราะปกติครูไม่เคยใช้เลยอะไรเงี้ยแต่ปัจจุบันนี้คือต้องใส่เวลาออกข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย
โอเคครับผมครับอาจารย์